จุดซ่อนเร้นในร่างกายสตรีสูงวัยที่ปรารถนาให้บุรุษสัมผัสอย่างทรงพลังเมื่อผู้หญิงก้าวเข้าสู่วัยกลางคนและวัยชราความต้องการทางร่างกายหาได้จางหายไปไม่หากแต่แปรเปลี่ยนไปสู่การแสดงออกที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งและเก็บซ่อนอยู่ภายในใจมากยิ่งขึ้นร่างกายของพวกเธอเปลี่ยนแปลงไปอารมณ์ก็ซับซ้อนขึ้นและความปรารถนาในความใกล้ชิดก็ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสัญชาตญาณอีกต่อไปแต่ยังผูกพันอย่างแนบแน่นกับความรู้สึกที่อยากจะได้รับความเข้าใจความรักและการให้เกียรติในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงนี้มีบางส่วนบนร่างกาย ของสตรีสูงวัยที่ดูเหมือนจะถูกซ่อนเร้นไปตามกาลเวลาแต่กลับยิ่งทวีความอ่อนไหวและมีความหมายมากกว่าที่เคยเป็นมาเมื่อบุรุษคนหนึ่งสัมผัสได้ถูกที่ถูกวิธีและถูกจังหวะของหัวใจการกระทำนั้นก็ไม่ใช่เพียงแค่การสัมผัสทางกายอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นสื่อกลางอันลึกซึ้งที่เชื่อมโยงสองดวงวิญญาณที่โหยหาถึงกันนี่คือ5ส่วนบนร่างกายของสตรีสูงวัยที่มักจะกลายเป็นศูนย์กลางของความปรารถนาทุกครั้งที่พวกเธอโหยหาความรักการปลอบประโลมและการกระทำที่ทรงพลังแต่ก็แฝงไว้ด้วยความละเอียดอ่อนความเข้าอกเข้าใจและความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันจากบุรุษหนึ่ง บริเวณท้ายทอยและต้นคอด้านหลังจุดปลุกความรู้สึกปลอดภัยและความสั่นสะท้านอันหอมหวานสำหรับสตรีสูงวัยบริเวณต้นคอไม่ใช่เป็นเพียงแค่ส่วนที่เย้ายวนชวนมองเท่านั้นแต่มันคือประตูบานแรกที่นำไปสู่ความผ่อนคลายความอ่อนโยนและความรู้สึกว่าได้รับการปกป้องดูแลจุมพิตแผ่วเบาที่ท้ายทอยหรือการลูบไล้ที่ต้นคอจากเบื้องหลังสามารถทำให้ผู้หญิงที่กำลังแบกรับแรงกดดันจากวัยที่ล่วงเลยไปพลันกลับมาอ่อนโยนอีกครั้งราวกับได้ย้อนกลับไปเป็นตัวเองในวัยสาวนั่นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทางกายแต่เป็นสภาวะทางจิตใจที่ลึกซึ้งราวกับว่า หาพวกเธอกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นถูกเรียกขานอีกครั้งในโลกที่พวกเธอเคยคิดว่าได้เดินจากมาแล้วการกระทำที่ทรงพลังในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความหยาบกระด้างแต่หมายถึงความกระตือรือร้นความเด็ดเดี่ยวไม่ลังเลที่ทำให้พวกเธอรู้สึกได้ว่าฉันยังเป็นที่ปรารถนายังคงมีแรงดึงดูดนี่คือการยืนยันตัวตนแบบเงียบๆที สตรีสูงวัยทุกคนโหยหาที่จะได้ยินโดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยเป็นคำพูดสอง บริเวณบั้นเอวและแผ่นหลังจุดที่เก็บซ่อนความเหนื่อยล้าและปลุกสัญชาตญาณของความเป็นหญิงกระดูกสันหลังของสตรีสูงวัยไม่ได้เป็นเพียงที่ที่รองรับน้ำหนักของวัยที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่ยังเป็นที่เก็บสะสมบาดแผลความทุกข์ระทมและความผันผวนของชีวิตที่ผ่านมาเมื่อบุรุษรู้วิธีที่จะวางฝ่ามืออันแข็งแรงของตนลงบนแผ่นหลังโอบกอดอย่างแนบแน่นจากด้านหลังหรือลูบไล้บริเวณบั้นเอวด้วยความอดทนและประณีตพวกเขาไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้หญิงผ่อนคลายทางร่างกายแต่ยังช่วยปลอบประโลมจิตใจที่แห้งผากไปตามกาลเวลาด้วยการกอดรัดที่ช่วงเอวหรือการลูบไล้ไปตามแนวกระดูกสันหลังด้วยฝ่ามือที่มั่นคงจะมอบความรู้สึกของการถูกโอบอุ้มและการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งสำหรับสตรีสูงวัยการกระทำที่ทรงพลังแต่ถูกวิธีเช่นนี้อาจทำให้พวกเธอสั่นสะท้านด้วยความซาบซึ้งใจราวกับว่าพวกเธอได้รับการสัมผัสไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดของตัวตนซึ่งไม่มีใครรับฟังมาเนิ่นนาน 3. บริเวณต้นขาด้านในจุดบรรจบของความไวต่อสัมผัสและความปรารถนาที่จะถูกค้นพบเมื่อบุรุษจงใจสัมผัสบริเวณต้นขาด้านในของสตรีสูงวัยด้วยความกล้าหาญแต่ยังคงไว้ซึ่งความทนุถนอมนั่นไม่ใช่เป็นเพียงการแสดงออกของความหลงใหลเท่านั้นแต่ยังเป็นคำยืนยันถึงคุณค่าในตัวของผู้หญิงคนนั้นพวกเธอไม่ต้องพยายามซ่อนเร้นริ้วรอยหรือสัญญาณแห่งวัยอีกต่อไป แต่สามารถเปิดใจรับความรู้สึกของการเป็นที่ปรารถนาและเป็นที่ต้องการอย่างแท้จริงผิวหนังบริเวณต้นขาด้านในนั้นอ่อนไหวเป็นพิเศษและสำหรับผู้หญิงที่ผ่านโลกมานานปีความรู้สึกณจุดน นั้นจะเชื่องช้าลึกซึ้งแต่กลับรุนแรงอย่างยิ่งเมื่อถูกปลุกขึ้นมาการกระทำที่ทรงพลังในที่นี้ไม่ใช่แค่การสัมผัสทางกายแต่คือความมั่นใจความกล้าหาญที่ถูกจังหวะทำให้พวกเธอรู้สึกว่าตนเองได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากหลับไหลอยู่ในบทบาทของแม่ของย่ายายและของผู้ที่ต้องอดทนมาเนิ่นนาน4บริเวณทรวงอกและเนินอกแหล่งกำเนิดของชีวิตและการเชื่อมโยงทางอารมณ์สำหรับสตรีสูงวัยหน้าอกอาจไม่เต่งตึงเหมือนเช่นวันวานแต่คุณค่าทางอารมณ์ณที่แห่งนั้นกลับลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา เพราะที่แห่งนั้นเคยเป็นที่ให้นมลูกเป็นจุดเริ่มต้นของความรักการเสียสละและการนอนหลับที่ไม่เคยเต็มอิ่มเมื่อบุรุษวางมือลงบนทรวงอกนั้นอย่างตั้งใจแต่ให้เกียรติพวกเขาไม่เพียงแต่ปลุกเร้าอารมณ์ของผู้หญิงแต่ยังทำให้ความเชื่อมั่นของเธอกลับคืนมาเธอยังคงน่ารักน่าใคร่ควรค่าแก่การสัมผัสแม้กาลเวลาจะประทับรอยไว้บนเรือนร่าง สตรีสูงวัยหลายคนเปิดเผยว่าความรู้สึกที่ถูกบุรุษกอดรัดไว้ในอ้อมแขนซบศีรษะลงบนหน้าอกหรือใช้ริมฝีปากเชยชมบริเวณนั้นอย่างทรงพลังแต่อ่อนโยนทำให้พวกเธอรู้สึกว่าตนเองไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลังทรวงอกได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตของการเชื่อมโยงและของความรักที่ยังคงอยู่ไปจนถึงช่วงปลายของชีวิต 5 บริเวณท้องน้อยและสะโพกจุดปลุกสัญชาตญาณดิบของสตรีผู้มากประสบการณ์มีคนไม่น้อยที่คิดว่าสตรีสูงวัยไม่มีความรู้สึกรุนแรงที่บริเวณท้องน้อยและสะโพกอีกต่อไปแล้วแต่ความเป็นจริงนั้นกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงนี่คือที่ซ่อนสัญชาตญาณดั้งเดิมของผู้หญิงที่เคยผ่านประสบการณ์เคยรักเคยเจ็บและเคยหวังเมื่อบุรุษรู้วิธีที่จะสัมผัสอย่างหนักแน่นและตั้งใจที่บริเวณสะโพกและท้องน้อยพวกเขาไม่เพียงแต่ปลุกเร้าความสุขสมทางกายแต่ยังปลุกความทรงจำที่หลับไหลแต่ไม่เคยดับมอดให้ตื่นขึ้นมาสะโพกคือที่สร้างจังหวะเป็นจุดศูนย์กล หางของการร่วมรักและเป็นแกนกลางของความเชื่อมโยงการโอบกอดจากด้านหลังการเสียดสีอย่างเป็นธรรมชาติหรือจุมพิตอันหนักแน่นที่ท้องน้อยทั้งหมดนี้สามารถทำให้สตรีสูงวัยอ่อนระทวยและหลอมละลายได้เพราะพวกเธอไม่เพียงแต่รับรู้ได้ถึงร่างกายแต่ยังรู้สึกถึงการให้เกียรติในความปรารถนาของตนเองด้วยความต้องการของสตรี สูงวัยไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายแต่คือการได้รับการยอมรับในทุกมิติของความเป็นเธอสตรีสูงวัยไม่ได้สิ้นสุดความต้องการในความรักพวกเธอเพียงแต่รักอย่างเงียบงันลึกซึ้งและเปี่ยมไปด้วยอารมณ์5จุดซ่อนเร้นที่กล่าวมานี้ไม่ใช่เพียงแค่ส่วนที่อ่อนไหวทางร่างกาย แต่ยังเป็นประตูที่นำไปสู่โลกภายในอันซับซ้อนและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ถูกเก็บกดของผู้หญิงที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย เมื่อบุรุษรู้วิธีที่จะกระทำอย่างทรงพลังแต่ถูกวิธีณจุดเหล่านี้พวกเขาไม่เพียงแต่มอบความสุขสมแต่ยังกำลังเปิดประตูหัวใจทลายกำแพงและ ช่วยให้ผู้หญิงคนนั้นได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงอย่าคิดว่าสตรีสูงวัยไม่มีความปรารถนาอีกต่อไปพวกเธอเพียงแค่กำลังรอคอยใครสักคนที่ละเอียดอ่อนพอกล้าหาญพอและรักมากพอที่จะสัมผัสพวกเธอด้วยร่างกายหัวใจและความเข้าใจที่ไร้คำพูดยิ่งพยายามซ่อนตรงนี้เท่าไหร่ผู้หญิงยิ่งทำให้คุณหวั่นไหวทุกค่ำคะ นี่มีเรื่องย้อนแย้งแต่แฝงไปด้วยความละเอียดอ่อนในจิตใจของผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงในวัยผู้ใหญ่นั่นคือยิ่งพวกเธอมีความรู้สึกที่จริงใจและความหวั่นไหวที่ลึกซึ้งมากเท่าไหร่พวกเธอก็จะยิ่งพยายามซ่อนมันไว้มากเท่านั้นไม่ใช่เพราะพวกเธอไม่ต้องการรักหรือไม่กล้าที่จะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเองแต่เป็นเพราะพวกเขากลัวความเจ็บปวดกลัวการถูกตัดสินและกลัวว่าเมื่อเปิดเผยตัวตนมากเกินไปจะสูญเสียคุณค่าอันเปราะบางที่เลี้ยงดูไว้ในใจไปประโยคที่ว่าผู้หญิงยิ่งพยายามซ่อนตรงนี้เท่าไหร่ ยิ่งทำให้คุณหวั่นไหวทุก ร่ำคืนไม่ได้พูดถึงอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย แต่พูดถึงพื้นที่ทางอารมณ์อันลึกซึ้งในจิตวิญญาณของผู้หญิงที่ซึ่งความปรารถนาความคิดถึงและความรู้สึกที่มีต่อคุณเพิ่มพูนขึ้นทุกวันแต่ไม่สามารถเอ่ยออกมาเป็นคำพูดได้ตรงนี้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย แต่เป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่ณทางอารมณ์ที่อ่อนไหวซึ่งผู้หญิงจงใจซ่อนไว้อาจจะเป็นแววตาที่ชื้นแฉะแต่รีบเบือนหนีเมื่อคุณมองลึกเข้าไปเป็นความลังเลเมื่อคุณสัมผัสที่มือเธอเบาๆเป็นรอยยิ้มที่พยายามซ่อนความคิดถึงหรือเป็นความเงียบในคำพูดเมื่อคุณถามว่าคุณกำลังคิดถึงผมอยู่หรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้พูดออกมาแต่ทุกการกระทำกลับพูดแทนใจเธอเธอซ่อนไว้ไม่ใช่เพราะไม่มีความรู้สึกแต่เพราะความรู้สึกนั้นมันจริงและรุนแรงเกินไปในส่วนลึกของหัวใจเธอกำลังมีเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่ทุกคืนแต่ภายนอกเธอกลับเลือกที่จะรักษาท่าทีที่สงบนิ่งหอรอ แม้กระทั่งเย็นชาเพราะเธอกลัวว่าหากเปิดเผยออกมาตัวเธอเองจะกลายเป็นฝ่ายที่อ่อนแอในเกมแห่งความรู้สึกนี้ผู้หญิงที่ยิ่งมีประสบการณ์และเคยเจ็บปวดในอดีตมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะซ่อนเร้นสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในใจมากขึ้นเท่านั้นพวกเธอไม่พูดคำว่าคิดถึงได้ง่ายๆอีกต่อไปไม่ใช่ฝ่ายเริ่มที่จะตามหา คุณหรือส่งข้อความไปในยามค่ำคืนแต่คุณเคยสังเกตไหม ทุกครั้งที่คุณหายไปสักพักเธอจะเริ่มกังวลและเฝ้ามองอยู่เงียบๆทุกครั้งที่คุณเข้าใกล้เธอจะพยายามซ่อนความหวั่นไหวที่แท้จริงไว้ด้วยคำพูดที่ไม่ใส่ใจแววตาที่หลบเลี่ยงหรือรอยยิ้มที่ฝืนทำและก็คือการซ่อนเร้นนี้เองที่ทำให้ผู้ชายที่อ่อนไหวกลับยิ่งรู้สึกโหยหาเพราะคุณสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนั้นแต่ไม่สามารถจับต้องได้มันเลือนรางเหมือนหมอกยามเช้าสวยงามแต่เยียบเย็นอยู่ใกล้แต่ก็ห่างไกลทุกคืนเมื่อเสียงรอบข้างเงียบลงสิ่งที่ยังคงก้องอยู่ในหัวของคุณไม่ใช่คำบอกรักที่ชัดเจน แต่เป็นภาพของผู้หญิงคนนั้นที่พยายาม มาซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจสิ่งที่คุณสัมผัสได้อย่างชัดเจน นั่นคือความรู้สึกที่เธอมีให้คุณคุณหวั่นไหวไม่ใช่เพราะได้มาแต่เพราะความรู้สึกที่เกือบจะได้มาแต่กลับถูกกั้นไว้ด้วยกำแพงที่มองไม่เห็นคุณคิดถึงแววตาคู่นั้นท่าทางแบบนั้นและวิธีที่เธอนั่งข้างคุณแต่ไม่กล้าที่จะขยับเข้ามาใกล้กว่านี้อีกแม้เพียงนิดเดียวทุกสิ่งที่เธอไม่ได้พูดไม่ได้แสดงออกกลับกลายเป็นสายลมที่โหมกระพือความคิดถึงให้รุนแรงขึ้นในใจคุณและนี่คือศิลปะแห่งความรักของผู้หญิงที่มากประสบการณ์พวกเธอไม่จำเป็นต้องพูดมากไม่จำเป็นต้องแสดงออกอย่างโจ่งแจ้งเพียงแค่การหลบเลี่ยงก็เพียงพอที่จะทอ มาให้คุณครุ่นคิดได้ทั้งคืนเพียงแค่รอยยิ้มเศร้าๆก็เพียงพอที่จะทำให้คุณเจ็บปวดไปทั้งสัปดาห์ผู้หญิงเมื่อรักอย่างจริงใจมักเลือกที่จะเงียบเพราะพวกเธอไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนั้นจะได้รับการตอบรับอย่างจริงจังหรือไม่เธอซ่อนไว้เพื่อปกป้องตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเธอช่างลึกซึ้งลึกลับและคอวอ ราคาแก่การทนุถนอมความรักไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเสมอไปจึงจะเรียกว่าลึกซึ้งบางครั้งความเงียบการเก็บซ่อนและความพยายามที่จะปิดบังต่างหากคือสิ่งที่แสดงออกอย่างชัดเจนที่สุดของหัวใจที่กำลังสั่นไหวเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งยิ่งพยายามซ่อนความรู้สึกของเธอต่อหน้าคุณนั่นไม่ใช่ความเฉยเมยแต่เป็นเพราะคุณได้สัมผัสไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดในจิตวิญญาณของเธอแล้ว ส่วนที่เธอไม่เคยให้ใครได้เห็นและนั่นเองที่ทำให้คุณไม่อาจข่มตาหลับได้ในแต่ละคืนเพราะคุณรู้ว่าความรู้สึกนั้นมีอยู่จริงกำลังลุกไหม้อยู่ในมุมใดมุมหนึ่งและคุณก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ก้าวเข้าไปโอบกอดและได้ยินจากปากของเธอเองถึงสิ่งที่เธอพยายามซ่อนไว้มาโดยตลอดวิธีเข้าถึงหัวใจของสตรีวัย60ที่อาจทำให้เธอปรารถนาในความสัมพันธ์นอกสมรสในวัย60ปีผู้หญิงอาจไม่ได้มองหาความรักที่ร้อนแรงเหมือนวัยสาวแต่ลึกๆแล้วพวกเธอยังคงโหยหาการได้รับความใส่ใจการรับฟังและความรู้สึกว่าตัวเองยังคงน่าดึงดูดภาย ใต้เปลือกนอกที่ดูสงบนิ่งพวกเธออาจมีความเหงาที่ซ่อนอยู่มีช่องว่างทางอารมณ์ที่ชีวิตสมรสอันยาวนานบางครั้งก็ไม่อาจเติมเต็มได้บุรุษที่ละเอียดอ่อนรู้จักรับฟังและสัมผัสถูกจุดอ่อนทางอารมณ์เหล่านั้นอาจทำให้พวกเธอหวั่นไหวหรือกระทั่งปรารถนาที่จะก้าวข้ามเส้นศีลธรรมบทความนี้ไม่ได้สนับสนุนการนอกใจแต่จะชะ วยให้คุณเข้าใจจิตใจของสตรีสูงวัยมากขึ้น เหตุผลที่ทำให้พวกเธอหวั่นไหวและวิธีที่ผู้ชายคนหนึ่งอาจทำให้เธอเกิดความปรารถนาในความสัมพันธ์นอกสมรสได้หากใกล้ชิดและชาญฉลาดพอในวัย60ผู้หญิงใช้ชีวิตอยู่กับความทรงจำและอารมณ์มากกว่าสัญชาตญาณทางกายพวกเธอเคยผ่านชีวิตแต่งงานซักความหลงไหลและก็เคยผ่านช่วงเวลาที่เงียบงันความเจ็บปวดและความรู้สึกถูกละเลยพวกเธออาจไม่ได้คาดหวังการผจญภัยทางความรักที่เสี่ยงอันตรายอีก แต่หากมีบุรุษที่ละเอียดอ่อนและอ่อนโยนพอที่จะปลุกความเป็นหญิงที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พวกเธออาจจะอยากกลับไปรู้สึกรักอีกสักครั้งอย่างไม่คาดคิดแม้จะเป็นไปในทางลับก็ตามแล้วอะไรที่ทำให้พวกเธอหวั่นไหวง่าย 1. ความเข้าอกเข้าใจสตรีวัย60ไม่ต้องการคนที่พูดมากแต่ต้องการคนที่รู้จักฟังเมื่อคุณนั่งอยู่ข้างๆเธอโดยไม่พูดแทรกไม่ตัดสินเพียงแค่รับฟังเรื่องราวชีวิตเรื่องสามีลูกหรือเรื่องที่เธอเสียดายและใฝ่ฝันคุณก็ได้ก้าวเข้าไปในโลกภายในของเธอแล้วเมื่อคุณเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามคุณจะกลายเป็นคนพิเศษในสายตาเธอ 2. คำชมที่ถูกจังหวะอย่าดูถูกพลังของคำชมผู้หญิงวัย60อาจไม่สนใจคำเยินยอแต่เมื่อคุณบอกเธอว่าเธอยังคงมีความสง่างามสายตาของเธอยังมีเสน่ห์หรือการอยู่ใกล้เธอทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น เธอจะยิ้มและในรอยยิ้มนั้นมีความสุขเล็กๆที่ซ่อนอยู่เป็นประกายไฟที่จุดความรู้สึกว่าฉันยังเป็นที่ต้องการให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งยิ่งคุณสุภาพและประณีตมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งใส่ใจคุณมากขึ้น 3. สัมผัสที่อารมณ์ก่อนสัมผัสร่างกายในวัยนี้ผู้หญิงต้องการความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากกว่าการสัมผัสที่ฉาบฉวยคุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะสัมผัสร่างกายเธอแต่จงใช้เวลาส่งข้อความที่อ่อนโยนในตอนกลางคืนถามไถ่สารทุกข์สุขดิบในตอนเช้าจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นขนมไทยที่เธอชอบละครเรื่องโปรดสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่กลับปลุกความรู้สึกของการถูกรักให้ตื่นขึ้นในใจเธอเมื่อหัวใจเธอเอนเอียงมาทางคุณแล้วร่างกายก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากจะเข้าถึง 4 สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เธอได้ทำผิด สตรีสูงวัยมักกลัวการถูกตัดสินพวกเธอใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อรักษาศีลธรรมหน้าตาในสังคมและบทบาทภรรยาและแม่ที่ดีแต่ถ้าคุณทำให้เธอรู้สึกว่าเมื่ออยู่กับคุณเธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้พูดเรื่องในใจได้โดยไม่ต้องกลัวคำวิจารณ์อ่อนแอได้โดยไม่ถูกตัดสินเธอก็จะค่อยๆลดกำแพงป้องกันตัวเองลงเธอจะเปิดใจกับคุณมากขึ้นและจากความไว้วางใจนั้นความใกล้ชิดทางอารมณ์ก็จะค่อยๆพัฒนาไปเป็นความปรารถนาทางกาย5ทำให้เธอรู้สึกว่าคุณต้องการเธอเป็นเรื่องน่าแปลกที่เมื่อผู้หญิงรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าต่อผู้ชายคนหนึ่งพวกเธอจะหวั่นไหวง่ายขึ้นทำให้เธอเห็นว่าคุณต้องการคำแนะนำจากเธอต้องการการมีอยู่ของเธอหรือต้องการความใส่ใจจากเธออย่าทำให้เธอเป็นฝ่ายอ่อนแอที่รอให้คุณมาช่วยเหลือแต่จงทำให้คุณเป็นผู้ชายที่ต้องการให้เธอมาสัมผัสชี้แนะและมอบความรักการสลับบทบาทเช่นนี้จะไปกระตุ้นสัญชาตญาณการดูแลของผู้หญิงทำให้เธออยากเข้าใกล้คุณด้วยความเต็มใจ6เว้นระยะห่างอย่ารุกเร้าเกินไปเสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่การตามติดเธอทุกวันแต่อยู่ที่การรู้จักถอยออกมาในจังหวะที่เหมาะสมเพื่อให้เธอรู้สึกคิดถึงและโหยหาเมื่อคุณไม่ได้อยู่ตรงหน้าเสมอไปเธอจะเริ่มสงสัยในตัวคุณอยากรู้ว่าคุณทำอะไรคิดอะไรและคิดถึงเธออยู่หรือไม่การรอคอยอย่างเงียบๆนั้นมีพลังเย้ายวนมากกว่าการสัมผัสที่รีบร้อน7จุดประกายความเป็นหญิงในตัวเธออีกครั้งลองมอบลิปสติกสีสวยให้เธอสักแท่งพวงมาลัยดอกมะลิหรือเอ่ยชวนเธอไปเดินเล่นริมแม่น้ำยามเย็นการกระทำเรียบง่ายเหล่านี้จะปลุกความเป็นหญิงที่เธอคิดว่าหลับไหลไปแล้วให้ตื่นขึ้นเมื่อเธอรู้สึกว่าตัวเองยังคงอ่อนหวานมีเสน่ห์และน่ารักในสายตาคุณได้เธอก็จะเริ่มอยากกลับไปมีชีวิตชีวาเหมือนวันวานและหากคุณคือคนที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอยังเป็นผู้หญิงอย่างแท้จริงเธอก็พร้อมจะมอบตำแหน่งพิเศษในหัวใจให้กับคุณสตรีวัย60ไม่ได้ถูกหลอกล่อได้ง่ายๆด้วยวิธีทั่วไปแต่หากคุณอดทน อ่อนไหวและประณีตพอที่จะสัมผัสถูกส่วนที่เปราะบางภายในใจเธอคุณอาจทำให้เธอหวั่นไหวหรือแม้กระทั่งโหยหาความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นและเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีไม่ใช่เพราะเธอขาดแคลนทางกายแต่เพราะเธอโหยหาที่จะได้กลับมารู้สึกว่าถูกรักเป็นที่ต้องการและได้เป็นตัวของตัวเองอีกครั้งอย่างไรกะ ฮอตามพึงระลึกไว้เสมอว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำลายศีลธรรมแต่อยู่ที่การทำให้สตรีสูงวัยคนหนึ่งรู้สึกว่าเธอยังคงมีคุณค่าพอที่จะถูกรักและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้อีกครั้ง แม้จะเป็นเพียงในความคิดคำหนึ่งก็ตามสตรีสูงวัยมีอาการเหล่านี้คือยังโหยหาบุรุษอยู่ในวัยปลายของชีวิตผู้คนมักคิดว่าผู้หญิงได้เย็นชากับความรู้สึกรักใคร่ไม่มีความต้องการทางกายหรือโหยหาความใกล้ชิดเหมือนสมัยสาวๆอีกแล้วอย่างไรก็ตามความเป็นจริงนั้นซับซ้อนและลึกซึ้งกว่านั้นมากความรู้สึกและความต้องการทางกายไม่ได้หายไปตามอายุไขมันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบการแสดงออกและระดับความเข้มข้นเท่านั้นมีสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่บางครั้งก็แสนจะละเอียดอ่อนแต่กลับบ่งบอกถึงความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ภายในใจของสตรีสูงวัย เมื่อสตรีสูงวัยแสดงสัญญาณเหล่านี้ออกมานั่นไม่ใช่แค่เครื่องหมายของชีวิตชีวาที่ยังคงรุนแรงอยู่ในจิตวิญญาณแต่ยังเป็นความจริงที่ว่าเธอยังโหยหาการเชื่อมโยงการถูกสัมผัสและการถูกรักในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งอย่างแท้จริงแล้วอาการใดในสตรีสูงวัยที่บ่งบอกว่าเธอยังคงโหยหาบุรุษอยู่ 1. การเปลี่ยนแปลงเรื่องการแต่งกายนี่คือสัญญาณแรกที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายแต่มีความหมายอย่างยิ่งสตรีสูงวัยที่เคยชินกับเสื้อผ้าเรียบๆสบายๆทันใดนั้นกลับมาใส่ใจกับสีสันรูปทรงหรือแม้กระทั่งเลือกชุดที่ขับเน้นรูปร่างและดูอ่อนหวานขึ้นนี่คือสัญญาณที่ไม่อาจมองข้ามได้มันไม่ใช่แค่การแต่งตัวเพื่อตัวเองแต่หลายครั้งคือการฟื้นคืนของความปรารถนาที่จะให้เพศตรงข้ามมองชื่นชมและสังเกตเห็นเมื่อผู้หญิงวัยเลย60ยังคงตั้งใจเลือกสีลิปสติกต่างหูหรือบรรจงหวีผมทุกครั้งที่ออกจากบ้านนั่นคือการแสดงออกที่ชัดเจนว่า เธอยังคงหวังที่จะดึงดูดสายตาของผู้ชายยังโหยหาความรู้สึกของการเป็นที่ต้องการและเป็นที่รัก2ความสนใจที่ผิดปกติในเรื่องความรักและอารมณ์การให้ความสนใจเป็นพิเศษกับหัวข้อที่เกี่ยวกับความรักความรู้สึกหรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ซ่อนเร้นเธออาจไม่ได้พูดตรงๆว่าตัวเองต้องการหรือขาดอะไรแต่การตั้งใจฟังเรื่องราวความรักของคนอื่นการถามไถ่เรื่องชีวิตคู่หรือบางครั้งก็เปรยออกมาลอยๆว่ามีใครอยู่ข้างๆตอนแก่ก็คงจะดีล้วนสะท้อนถึงความโหยหาในมิตรภาพที่ใกล้ชิดสตรีสูงวัยมักจะพูดจาอ้อมค้อมและใช้การสังเกตเพื่อสื่อสารสิ่งที่อยู่ในใจและหากเราประณีตพอเราจะรู้ว่าเธอ กำลังย้อนกลับไปสู่ความปรารถนาเดิมๆในรูปแบบใหม่3ปฏิกิริยาทางร่างกายและสายตาเมื่ออยู่ใกล้เพศตรงข้ามนี่คือหนึ่งในสัญญาณที่เก็บซ่อนไว้แต่ก็ชัดเจนที่สุดสตรีสูงวัยที่ยังมีความปรารถนาอยู่มักจะไม่พูดออกมาแต่ร่างกายของเธอจะบอกเองสายตาที่มองนานกว่าปกติแววตาที่เปี่ยมด้วยความหมายรอยยิ้มแผ่วเบาเมื่อได้รับคำชมหรือการเผลอสัมผัสมือเบาๆระหว่างพูดคุยทั้งหมดนี้คือภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูดของความปรารถนาเธออาจไม่รุกเหมือนคนหนุ่มสาวแต่เธอยังรู้วิธีที่จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าการมีอยู่ของเธอนั้นน่าจดจำความต้องการในตัวเธอไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่มันเรียนรู้ที่ จะแสดงออกอย่างเงียบงันและประณีตมากขึ้น4การหวนนึกถึงอดีตเรื่องความรักอยู่บ่อยครั้งอีกหนึ่งสัญญาณที่พิเศษคือเมื่อเธอมักจะเล่าถึงอดีตที่เกี่ยวกับความรักเรื่องราวของสามีผู้ล่วงลับคนรักเก่าหรือแค่ความทรงจำในวัยสาวมักจะถูกเล่าขานด้วยแววตาที่เหม่อลอยบางครั้งก็เต็มไปด้วยความเสียดายบางครั้งก็เปล่งประกายด้วยความสุขที่ซ่อนไว้การที่เธอเล่าเรื่องราวเหล่านั้นซ้ำๆไม่ใช่แค่เพราะความคิดถึงแต่ยังเป็นเพราะความโหยหาที่จะได้กลับไปสัมผัสความรู้สึกเหล่านั้นอีกครั้ง ความรู้สึกของการถูกรักถูกโอบกอดและถูกกระซิบคำหวานข้างหูนี่เป็นการแสดงออกที่ทรงพลังของผู้หญิงที่ยังเปี่ยมด้วยอารมณ์และยังปรารถนาที่จะเชื่อมโยงกับบุรุษ5ความเหงาที่ถูกเติมเต็มด้วยพฤติกรรมทดแทนสัญญาณที่ชัดเจนและซ่อนได้ยากที่สุดคือความเหงาที่ยืดเยื้อซึ่งเธอพยายามเติมเต็มด้วยพฤติกรรมอื่นเช่นการดูแลสัตว์เลี้ยงเหมือนเป็นคู่ชีวิตการคุยโทรศัพท์นานเป็นชั่วโมงเพื่อมองหาความอบอุ่นหรือการทำกิจกรรมในชมรมต่างๆเพียงเพื่อไม่ให้รู้สึกว่างเปล่าพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเธอมีความสุขกับการอยู่คนเดียวเสมอไปแต่บางครั้งมันคือวิธีที่เธอแปลงความรู้สึกโหยหาและการอยากมีใครสักคนไปสู่รูปแบบที่สังคมยอมรับได้ง่ายกว่าเพราะในวัยชราการยอมรับว่าตัวเองยังโหยหาผู้ชายเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนหรืออาจถูกตัดสินได้ เธอจึงเลือกที่จะแสดงออกในทางอ้อมผู้หญิงไม่ว่าจะวัยไหน ก็ยังเป็นมนุษย์ที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ความรักและความปรารถนาที่แท้จริงวัยชราไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความหลงใหลแต่เป็นเพียงอีกช่วงหนึ่งของการเดินทางแห่งความรักเมื่อสตรีสูงวัยแสดงอาการเหล่านี้ออกมา ไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะหรือตัดสินแต่เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การให้เกียรติและทำความเข้าใจการโหยหาบุรุษในวัยชราไม่ใช่เรื่องผิดแต่เป็นข้อพิสูจน์ว่าหัวใจของเธอยังคงอบอุ่นร่างกายยังคงมีชีวิตและจิตวิญญาณยังคงปรารถนาอ้อมกอดที่อ่อนโยนหากมองด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเราจะเห็นว่าความรักและความต้องการในความใกล้ชิดไม่ใช่สิ่งที่สงวนไว้สำหรับคนหนุ่มสาวเท่านั้นแต่เป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของผู้หญิงทุกคนไม่ว่าวัยจะเปลี่ยนไปเช่นไรสัมผัสตรงนี้เบาๆผู้หญิงมีเจ้าของก็ยากจะปฏิเสธในโลกภายในใจของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีหลายสิ่งที่ไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้พวกเธอใช้ชีวิตอยู่ภายใต้พันธะของความรับผิดชอบหน้าที่และภาพลักษณ์ที่สังคมมอบให้โดยไม่รู้ตัวแต่ไม่ว่าจะเป็นภรรยาเป็นแม่หรือเป็นผู้หญิงของครอบครัวลึกๆแล้วเธอก็ยังเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความปรารถนาส่วนตัวมีความหวั่นไหวที่แท้จริงและมีความต้องการที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เมื่อผู้หญิงมีเจ้าของไม่ปฏิเสธการกระทำบางอย่างจากชายอื่นนั่นไม่ได้หมายความว่าเธอละเลยศีลธรรมแต่เป็นเพราะการกระทำนั้นได้สัมผัสถูกจุดที่เธอกำลังต้องการการปลอบประโลมมากที่สุดและเมื่อการกระทำนั้นอ่อนโยนทินทีเปี่ยมด้วยความรู้สึกแต่ไม่ล้ำเส้นมันจะทำให้เธอไม่อาจปฏิเสธได้ไม่ใช่เพราะใจอ่อนแต่เพราะเธอรู้สึกว่าได้รับการเข้าใจได้รับการให้เกียรติและได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งในชั่วขณะนั้นผู้หญิงมีเจ้าของมากาย ชี้ชีวิตอยู่ในกรอบและสร้างเปลือกนอกที่แข็งแกร่งไว้เสมอพวกเธอไม่ค่อยแสดงออกถึงความหวั่นไหวส่วนตัวและไม่ยอมให้ใครเข้าถึงร่างกายหรือจิตใจได้ง่ายๆแต่ก็เพราะการต้องอยู่ในกรอบนั้นมานานเกินไปพวกเธอจึงกลับกลายเป็นคนที่อ่อนไหวและหวั่นไหวง่ายกับการกระทำเล็กๆน้อยๆแต่มีความหมายลึกซึ้งและมีการกระทำหนึ่งซึ่งหากทำได้ถูกวิธีถูกเวลาและถูกที่ผู้หญิงมีเจ้าของไม่ว่าจะเข้มแข็งหรือเก็บตัวเพียงใดก็ยากที่จะปฏิเสธแล้วที่ตรงนี้คือที่ไหน ที่ตรงนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นจุดที่เย้าวนบนร่างกายเสมอไปบางครั้งมันอาจเป็นเพียงแค่ฝ่ามือการกุมมือเบาๆในขณะที่เธอกำลังเหนื่อยล้าการบีบมือเพื่อให้กำลังใจในขณะที่เธอกำลังสับสนหรือการสัมผัสแผ่วเบาที่หลังมือระหว่างการสนทนาที่เปี่ยมด้วยอารมณ์การสัมผัสที่ดูเหมือนเล็กน้อยเหล่านี้กลับมีพลังมหาศาลเพราะมันมาจากความห่วงใยที่แท้จริงไม่ได้มีเจตนาครอบครองไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกว่าถูกล่วงเกินแต่เป็นเพียงความรู้สึกว่ามีใครสักคนสังเกตเห็นและใส่ใจเธอผู้หญิงมีเจ้าของมักจะขาดการกระทำที่อ่อนโยนและประณีต พอในชีวิตสมรสเมื่อชีวิตกลายเป็นวงจรของภาระค่าใช้จ่ายบางครั้งความรักใคร่ก็กลายเป็นเรื่องแข็งกระด้างรีบร้อนหรือกระทั่งถูกลืมไปในตอนนั้นเองชายอื่นที่เข้ามาพร้อมกับความอ่อนโยนความสุขุมและความไวพอที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรวางมือบนไหล่เธอเงียบๆเมื่อไหร่ควรโน้มตัวเข้าไปฟังเสียงหัวใจของเธอจะทำให้ ถ้าหวั่นไหวได้นั่นอาจเป็นการสัมผัสที่ไหล่ในจังหวะที่เธอกำลังถอนหายใจการตบหลังเบาๆเมื่อเธอเพิ่งผ่านเรื่องยากลำบากมาหรือการลูบแก้มอย่างอ่อนโยนเมื่อเธอนิ่งเงียบไปเพราะความเหนื่อยล้าการกระทำเหล่านั้นไม่ได้ล้ำเส้นทางกายแต่ก็เพียงพอที่จะปลุกความรู้สึกที่หลับไหลมานานให้ตื่นขึ้นสิ่งที่น่าสนใจคือผู้หญิงมีเจ้าของไม่ใช่จะยอมให้ใครมาสัมผัสตัวได้ง่ายๆดังนั้นเมื่อเธอไม่ปฏิเสธการสัมผัสเบาๆที่ร่างกายนั่นหมายความว่าเธอรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจในชั่วขณะนั้นเธอไม่กลัวที่จะถูกเข้าใจผิดไม่รู้สึกว่ากำละ อังถูกเอาเปรียบแต่กลับรู้สึกว่าตนเองได้รับการทนุถนอมและถูกรักอย่างประณีตและพอดีการอนุญาตนั้นไม่ได้มาจากอารมณ์ชั่ววูบแต่เป็นผลมาจากการที่เธอได้เฝ้าสังเกตรู้สึกและเลือกคนที่คู่ควรพอที่เธอจะเปิดใจให้นอกจากนี้การสัมผัสเบาๆที่เส้นผมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจดจำเมื่อผู้ชายคนหนึ่งลูบผมเธออย่า งอนโยนในขณะที่เธอกำลังสับสนเจ็บปวดหรือหลงทางนั่นไม่ใช่การสัมผัสตามสัญชาตญาณทางเพศอีกต่อไปแต่เป็นการกระทำที่ลึกซึ้งซึ่งแสดงถึงการปกป้องผู้หญิงอ่อนไหวอย่างมากกับความรู้สึกของการได้รับการปกป้องดูแลเธออาจจะเข้มแข็งได้ในทุกสถานการณ์แต่เมื่อมีใครสักคนสัมผัสเธอด้วยความรู้สึกที่แท้จริงด้วยความอ่อนโยนที่พอเหมาะเธอก็จะยอมให้ตัวเองอ่อนแอลงและพร้อมที่จะรับมันไว้อีกการกระทำหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงยากจะปฏิเสธคือเมื่อผู้ชายสัมผัสเบาๆที่บริเวณหัวใจไม่ใช่ในทางกายภาพแต่เป็นการวางมือลงมานอกเสื้อของ เธอพร้อมกับคำพูดที่จริงใจว่าผมเข้าใจนะว่าคุณกำลังเจ็บปวดนั่นไม่ใช่การสัมผัสระหว่างคนสองคนอีกต่อไปแต่เป็นการหลอมรวมของสองจิตวิญญาณที่รู้สึกตรงกันในตอนนั้นเองผู้หญิงจะไม่ปฏิเสธเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถสัมผัสจุดที่เปราะบางที่สุดของเธอได้โดยไม่ทำให้เธอเจ็บผู้หญิงมีเจ้าของอาจปฏิเสธคำหวานนับระ อ้อยอาจทำตัวเย็นชากับสายตานับพันแต่บางครั้งกลับไม่อาจปฏิเสธการกระทำที่แผ่วเบาถูกที่ถูกเวลาซึ่งแฝงไว้ด้วยความประณีตและความรักที่จริงใจที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่สถานที่บนร่างกายแต่ยังเป็นที่ในความรู้สึกในจิตวิญญาณที่ซึ่งหากใครสักคนสัมผัสได้เบาพอเธอจะไม่ต่อต้านแต่จะอยากพิงพักพิงการใจอ่อนของผู้หญิงไม่ได้มาจากสัญชาตญาณที่อ่อนแอแต่มาจากความโหยหาที่จะได้รับการเข้าใจได้รับการใส่ใจด้วยวิธีที่จริงใจที่สุดและหากคุณเป็นคนที่อ่อนไหวพอที่จะเข้าใจสิ่งนั้นบางครั้งเพียงแค่การกระทำที่แผ่วเบาก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเปิดใจ ไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยความเงียบที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจและการยอมรับอยู่ในที